สวัสดีครับผมบิ๊กสแกนเนอร์นะครับวันนี้เรามาทำการทดสอบนะครับ Isuzu MU-X ปี 2023 นะครับ 1.9 เป็นเครื่องยนต์ตรงนี้ครับ RZ4E นะครับ เป็น MU-X นะครับ เข้า DZ นะครับ แล้วก็อันนี้เข้า auto เราเข้า manual ได้เลยครับ อันนี้ก็เปิดซิปกุญแจนะครับแล้วก็เข้าทวีปเอเชียนะครับ แล้วก็ Isuzu Thailand นะครับแล้วก็กดตกลงตอนนี้เราเปิดสวิตช์กุญแจ on ไว้แล้วนะครับ ตอนนี้เปิดสวิตช์กุญแจ on ไปแล้ว แล้วเข้ากดตกลงไปแล้วครับ อันนี้เป็นเวอร์ชั่น V17.70 นะครับเราเข้าให้ดูนะครับ ใช้งานง่ายครับเหมาะสำหรับเพื่อนๆช่างนะครับ เดี๋ยวรอโหลดแป๊บนะครับ แล้วเราก็กดแปลนะครับ เข้าเลือกจากปี คันนี้ปี 2023 นะครับ แล้วก็เขาให้เลือก ประเทศนะครับเราเข้า ประเทศไทยได้เลยครับ จะเป็นกระบะนะครับตระกูลอีซู กระบะหรือ MU-X หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ รถเล็กจะเป็น TF นะครับ TF Series นะครับ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ RZ4E นะครับ 1.9 นะครับ กด MVL ก็เลยก็ได้ครับ แล้วก็ตัวนี้ เราจะดูรายงานสุขภาพเครื่องยนต์นะครับ แล้วก็ body ต่างๆนะครับส่วนใหญ่ผมจะให้เข้าตัว High Report ไปก่อนนะครับ เพื่อทำการเช็คดูว่ามีอะไรหรือเปล่านะครับ กดเลือกทั้งหมดนะครับเป็น ADAS นะครับ ADAS นะครับเป็นโปรแกรม Special Function ก็มี ตัวนี้นะครับกดแปล ว่าเข้าไปทำอะไรอย่างเงี้ยน้ำมันความสมดุลหัวฉีด นะครับ เข้าตัวนี้ นะครับแล้วก็กด การตรวจสอบอัจฉริยะได้เลยนะครับ ปล่อยเขารันไปเรื่อยๆครับ มีราคาตั้งแต่ 19,000 บาทนะครับ 23,000 25,000 นะครับยันตัว 40,000 กว่า 50,000 กว่าแล้วก็ตัว 70,000 กว่านะครับ แล้วแต่ออปชันนะครับ ได้ทั้งรถยนต์รถไฟฟ้า นะครับ แล้วก็รถบรรทุกรถแมคโคร นะครับ เครื่องจักร นะครับ แต่รายละเอียด ลึกๆเดี๋ยวเราต้อง อธิบายกันอีกทีนะครับลูกค้าโทรมาสอบถามอย่างเงี้ยครับ อันนี้เครื่องยนต์ RZCE เราเข้าไปดู ABS ก็ได้ครับ ABS แล้วครับ แล้วก็กดป้อนได้เลยครับ กดแปล Special Function เข้าไปทำอะไรได้บ้าง อ่านค่าสดฟังก์ชันพิเศษ เข้าไปทำอะไรบ้างดูครับ การเรียนรู้ตำแหน่งพวงมาลัย การเรียนรู้ตำแหน่งศูนย์กลาง G Sensor โหมดการแลกเปลี่ยนแผ่นตัวนี้EPB นะครับโหมดเดี๋ยวเรากดออกนะครับ เราจะดูค่าสดนะครับ Race Data Stream นะครับ มีให้เลือกอีก ข้อมูลการควบคุมยานพาหนะหลาย ๆ ตัวส่วนใหญ่ผมให้ข้อมูลการวินิจฉัยทั้งหมดเลยครับ แล้วเราก็กดด้านล่างนะครับ เลือกทั้งหมด แล้วกดตกลงได้เลยครับ กดแปลก็ได้ครับ นี่ครับข้อมูลนะครับเกี่ยวกับ ABS เขาจะบอกตำแหน่งต่างๆนะครับ นี่ครับเขาจะบอกรายละเอียดนะครับ รายละเอียดค่อนข้างเยอะครับครบแล้วนะครับ กดกลับนะครับ กดกลับ กดกลับ แล้วเราเข้า RZCE นะครับ ไปดูว่า Execution Test ก็เช่นเคยครับ กดแปลนะครับ ว่าทำอะไรได้บ้างตัวนี้ครับ ก่อนการฉีดหลังการฉีด ความสมดุลของกระบอกสูบ แรงดันเชื้อเพลิงกดออกนะครับ Special Function นี่ครับ Reset ข้อมูลควบ โมดูลควบคุมเครื่องยนต์นะครับ Reset การเรียนรู้หลังจาก test ไปแล้ว อย่างนี้เราสามารถทำอะไรได้อีกนะครับ กดออกนะครับ เราจะไปดู Race Data Stream ที่ผมบอกมันจะมี Engine 1 Data 1 Data 2 นะครับ เราดู Engine Data 1 ก่อนก็ได้ครับ ดูก่อนก็ได้ว่าเราจะยังไม่ต้องเลือกทั้งหมดก็ได้ดูก่อนว่ามันมีสิ่งที่เราอยากจะดูหรือเปล่าอันนี้ Engine Data 1 นะครับ ข้อมูลต่างๆ เราอยากดูไหมอยากดูค่าสดอะไรนะครับEngine Data 1 ไม่มีหัวฉีดนะครับเห็นไหมครับ Engine Data 2 ดูซิ ว่าไปดูค่าสดอะไรได้บ้างอย่างนี้ครับ นี่ Engine Data 2 นะครับ ก็ไม่มีหัวฉีดต่อไป Full Data นะครับ มาแล้วเนี่ยหัวฉีดครับ กดเลือกทั้งหมดก็ได้ครับ กดตกลง นะครับ กดแปลก็ได้ครับ เดี๋ยวผมสตาร์ทเครื่องยนต์นะครับ จะได้ดูข้อมูลสดนะครับ นี่ครับการฉีดนะครับ ของผมก็วิ่งเยอะเหมือนกันนะครับเนี่ย ชดเชย1 2 3นี้ปล่อยรอบเบาครับเร่ง แรงดันบูท ลองเปรียบเทียบนะครับ ตกลง ไม่รองรับ นะครับ ถ้ารองรับก็จะไม่รองรับรุ่นนี้ถ้ารองรับก็จะขึ้นแนวข้างเลยนะครับการเปรียบเทียบข้อมูลนะครับ นี่ครับรายละเอียดนะครับค่อนข้างเยอะอยู่นะครับ กดออกนะครับ กดออกนะครับ กดออกอีกทีนะครับเดี๋ยวผมดับเครื่องยนต์ก่อนครับ ต่อมาเรามาดูSRS จะเป็นถุงลมนะครับSRS จะเป็นถุงลม Race Data Stream นะครับเรื่องทั้งหมดตกลง นี้ดูถุงลมนะครับ ใช้งานง่ายครับ กดออกกดออกนะครับBCM นะครับ BCM ผมพยายามทำคลิปให้ดูเรื่อยๆนะครับจะได้เข้าใจนะครับกดแปล การแสดงข้อมูลนะครับ BCM มีอะไรบ้างเลือกทั้งหมดตกลง อย่างนี้ครับ กดแปล นี่ครับกดออกกดออกนะครับกดออก นะครับ นี่กดออกอีกทีครับ กดออกอีกทีนะครับกดออกอีกที เดี๋ยวผมจะ ยกเลิกก่อนนะครับเมื่อกี้เข้า MVL นะครับต่อไปเข้าตัวนี้ AWR 6B45 ครับ High Report เดี๋ยวลองดูครับเลือกทั้งหมด สแกนอัจฉริยะนะครับ ดูซิว่าจะมีอะไรเพิ่มเติมนะครับบางทีเราเข้า ตรงบ้างไม่ตรงบ้างนี่ครับ AT Auto Gear เดี๋ยวผมจะให้ดูครับ มันไปได้ มันอยู่เราจะเข้าไปเช็คอะไรนะครับบางทีลึกๆเนี่ยนะครับ เดี๋ยวผมจะเข้า AT ให้ดูนะครับ คลิปนี้อาจจะช้านานนิดนึงครับ เราจะได้รู้นะครับ AT นะครับป้อน นะครับ แต่ อ่าน stream ข้อมูลล้างข้อมูลปกติการทดสอบการกระตุ้นไปดูซิกระตุ้นอะไรครับ แรงดัน solenoid นะครับ ปั๊มน้ำมัน ตัวนี้น่าจะเป็นชิปเกี่ยวกับระบบ เกียร์นะครับ Special Function ไปทำอะไร ค่าเรียนรู้ที่ชัดเจนโปรแกรมวินหมายเลขประจำตัว Lock ECU นะครับเดี๋ยวนี้ ECU Lock Less Data Stream เลือกทั้งหมดตกลงนะครับ แล้วก็กดแปลครับ ให้ดูว่า Com Air Pressure Switch Brake พอกดแล้วก็ปล่อยมันจะขึ้นนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูรายละเอียดนะครับสวิตช์เกียร์ลง ตอนนี้อยู่เกียร์ P นะครับอยู่เกียร์ P นะ เดี๋ยวจะให้ดูนะครับเลื่อนไปเรื่อยๆ อัตราทดเกียร์ปัจจุบันอย่างเงี้ยครับ แรงดัน solenoid ที่ต้องการอย่างนี้ครับ พวกพี่ๆที่เป็นช่างเครื่องยนต์ก็จะรู้นะครับส่วนใหญ่นะครับ แต่ผมไม่ได้ทำเครื่องยนต์นะครับเลยไม่ถนัดต้องบอกกันอย่างนี้ก่อนนะครับ อุณหภูมิเกียร์นี่ครับ ตอนนี้อยู่เกียร์ P นะครับเห็นไหมครับ Activate เดี๋ยวผมลองสับเกียร์ก็ได้ครับ เอาเป็น ตอนนี้เกียร์ P อยู่นะครับ เกียร์ R เห็นไหมครับ R activate R แล้วเห็นไหมครับ ต่อไป อ่ะเกียร์ว่างก่อน N N นะครับ ต่อไป เกียร์ D นะครับ เกียร์ D เห็นไหมครับ นี่ครับ เข้าที่เดิมนะครับผมP activate แล้วนะครับ นี่ครับข้อมูลก็ค่อนข้างเยอะนะครับ อันนี้ออกแล้วครับ สนใจสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับผม Big Scanner ครับสวัสดีครับ